การแสดงต่อไปนี้ครับเกี่ยวกับการเต้นครับแต่ถ้าจะมาเต้นแบบธรรมดาธรรมดานี่ไม่ได้ครับเพราะหนุ่มคนนี้มันต้องหักบิดหงิกงอเฮ้ยอะไรกันเนี่ยขอชมเลยดีกว่าครับกับ Popping โชว์ครับ
I never get tired of it.
ของจริงนะฮะเมื่อกี้นี้นี่กระดูกกระเดิกมีนะฮะโอ้แต่เป็นไงพริ้วไหวไหมฮะโอ้โหเมื่อกี้
สุดยอด
สุดยอดเลยฮะ
สุดยอด
ไม่รู้นะผมก็ดูปกติธรรมดาพื้นๆถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าครับ
เป็นคนไทยครับ
โอเคครับเพราะว่าตอนนี้มีเกาหลีมาผสมเยอะไงดูไม่ออก ผมว่านะในฐานะที่ผมเองก็สายตาก็เคยผ่านดูในการเต้นพวกนี้มาเยอะมาก
เขาเรียกว่าเต้นอะไรฮะอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกันแต่เคยเห็น ผมก็เคยเห็นมาผมอยากจะให้อะไรที่เขาพลิ้วมากกว่านี้นิดนึงหรือว่าเขาเต้นเร็วกว่านี้
เออไม่ใช่คือมันเป็นเพราะเพลงมันเป็นเพลงช้าไง
แล้วเพลงเร็วมันจะมีท่าอะไรที่แปลกกว่านี้เร็วกว่านี้มีไหม
ถ้าเกิดเป็นเพลงเร็วก็อาจจะพลิ้วไปกว่านี้เนาะใช่ไหมน้อง
ใช่ครับก็แล้ว
จังหวะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็แล้วแต่จังหวะกันไป
แต่พูดตรงๆนะถ้าผมเต้นนะผมคิดว่าผมน่าจะดีกว่าคุณเยอะเลย
จริงป่ะครับไม่อยากเห็นอยากเห็นครับ
เออขอเสียงปรบมือนะฮะ
คุยนะ คุยนะเขาเต้นไปนี่กระดูกกระเดิกหลุดเลยนะอย่านะ
เอานี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังเลยเพลงเขา
ประชันหน่อย
battle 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 กันเลย เฮ้ย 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 โอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ยสู้เขาสู้เขา เอาสู้เขา battle เลย battle เลย
ขอโทษขอโทษ อยากอยากสนุกด้วยไม่ได้ไปว่าอะไรเขาหรอกแต่ว่าไอ้ที่เล่นเนี่ยคือความมันติ๊งต้องอ่ะบ้าๆ
อย่างเมื่อกี้น้องเขาเต้นมีสไตล์
เออ
แต่ป๋าไปเต้นแล้วเหมือนแย้ทะเลทราย
เออสุดยอดครับใช้ได้เมื่อกี้ป๋าก็ชอบชอบ
ก็รู้สึกว่าเขาต้องใช้พลัง
คือต้องดีกับมันไว้ก่อนมันมันหนุ่มด้วยเดี๋ยวก็ซวยกับเราอ่ะ
พี่อยากรู้ว่าคนคนที่เต้นแบบว่าแบบมนุษย์แบบไร้กระดูกแบบนี้จะต้องผอมเหรอฮะ
เออทำไมหุ่นแบบนี้
อ้วนๆนะเต้นได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้เหมือนกัน
อ้วนๆก็ได้เหรอ
จริงเหรอ
เต้นได้
พูดอย่างพี่เลยนะ
โอ้ยสบายเลย
สบายเลยเหรอ
ไหนไหนลองลองลองต้องหน่อย เฮ้ยใช้ได้
โอ้ย ลำบากจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเราอยากรู้ว่าปอนเอ่อน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
เออ
สี่สิบสี่ครับเฮ้ยห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่เหรอ
น้ำหนักเหรอ
น้ำหนัก
พี่คิดว่ามีแค่เป็นขีดนะลักษณะน้องเนี่ย
แล้วอยู่ที่บ้านนี่ที่เต้นเต้นได้เพราะอะไรเพราะไม่มีงานจะทำด้วย
เอา
เวลาว่า
เด็กมันมีความคิดสร้างสรรค์ไง
ก็สร้างสรรค์ก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้ที่มันสร้างสรรค์เป็นเงินเป็นทอง
คนเราอะนะมันมองโลกทัศน์แคบไงมันมองตาเดียวไงใช่ไหมมอง
นี่แล้วหนวดหนวดหลุดด้วยอ่ะ หนวดหลุดอีก
เต้นสนวดหลุดเยอะ
เอาเดี๋ยวไว้ใส่
ไว้อะไว้อะ
เอายังไงต่อเขาเนี่ย
ก็ก็ถือว่าก็ใช้ได้ไง
ใช่
มีความคิดที่ <laughs> กูรำคาญมากไอ้หนวดเนี่ย
ไว้กันนะไว้กันก่อน
ครับแต่ พยายามอีกนิดแล้วก็หาอะไรที่มันแปลกๆอีกหน่อยที่มันดูมันเร็วกว่านี้เห็นฝรั่งโชว์ไหมส่วนมากเขาจะอะไรที่พลิ้วมากกว่านี้
เป็นเป็นเพราะเพลง
เขาทำได้ฮะแต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่งจะเริ่มเท่านั้นเอง
ใช่ก็คือเขาลีลาก็โอเคแล้วดูว่าเต้นนะมันมันก็ไม่ไม่ได้ง่ายมันก็ต้องฝึกกันหน่อย
ไม่ใช่ง่ายขนาดนี้ก็ไม่ใช่ง่ายแล้ว
อย่างที่ป๋าบอกมันก็ต้องมีอะไรที่พิสดารดูแปลกให้มันดูเล้าใจให้มันหนักหน่วงกว่านี้หน่อยนึง
ถ้าอยากให้แปลกใช่ไหม
ครับ
ต้องแก้ผ้าแล้วเต้น
อันนั้นจะอุจจาระฮะ อุจจาตา
จาแล้วไอ้ยายาย
เฮ้ยใจเย็น โอ้ยไอ้กลุ่มนี้กรี๊ดเลยอ่ะ ชอบเลยอ่ะ
น้องจ๋าปอน
เฮ้ยปอน
ถ้าปอนถอดมาเนี่ยสภาพน้องเหมือนโครงว่าวอย่าถอดเลย
คล้ายๆเปรตว่าสุดทัศน์เหมือนกันนะ
เอ้ยอย่าไปสนามหลวงนะเขาเอาแกไปทำโครงว่าวแน่
นะมีอะไรจะจะพูดคุยกับคณะกรรมการไหมฮะ
ขอกำลังใจคะแนนเขาหน่อย
ทำท่าแบบนี้แล้วขอบคุณขอ
อ่า ทำท่าแบบนี้แล้วขอบคุณครับ
เพลงเพลงเพลง ขอท่าใหม่
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณ
วิงวอนขอวิงวอนขอคะแนน
เอาไม้จ่อปากขอบคุณด้วยนะ
ผมครับ
เฮ้ย แม่